ยิ้มหวานไปนอนเร็วเออนอนนอนเออนอนแล้วใช่ไหม นอนท่าเร็ว นอนยัง อ่าจะนอนไหมนี่ ยิ้มหวานจะนอนไหมนี่ จะนอนแล้วใช่ไหม ไปนอนที่นอนไป นอนที่นอนเร็ว นอนไหมนี่ นอนที่นอนไหมอ่ะถ้าไม่เฉยอ่ะ ไปไปนอนที่นอนเร็วลุก ไป ยิ้มหวานไปนอนที่นอนไหมเนี่ยง่วงแล้วเนี่ย หาวนอนแล้วไป นอนที่นอนไป มา มาเร็วอ่ะขยับมาขยับมาที่นอนนี่เร็ว มาไหมนี่ ขยับมาที่นอนเนี่ย อ่ะ มาเร็ว นอนที่นอนก่อนนอนแล้วง่วงนอนครับ นอนไหม นอนไหมนี่ จะนอนจริงๆไหม นอนไหม ง่วงนอนแล้วใช่ไหม ยิ้มหวาน ยิ้มหวานซามอย น้องยิ้มหวานเนี่ยพันธุ์ซามอยผสมไซบีเรียน นี่ ซามอยผสมไซบีเรียนนะครับนี่ยิ้มหวานลูกครึ่ง ตาสองสีนะเนี่ยตาสองสี ข้างซ้ายสีฟ้าข้างขวาสีดำ ตาสองสี ยิ้มหวานครับ น้องยิ้มหวาน